เชื่อว่าคุณได้เห็นภาพรวมเกี่ยวกับวิสัยทัศน์และวิธีการที่คุณสามารถเลือกเพื่อเข้าร่วมกับ Metfi ได้อย่างชัดเจนมากขึ้นแล้ว เราบอกได้เลยว่าหาก Citigroup หรือแม้แต่ เจ พี Morgan ได้ออกมาคาดการณ์ว่าจะมีผู้ใช้ Metaverse กว่า ห้าพัน ล้านคน และเกิดรายได้จากธุรกิจนี้มากถึง สิบสาม ล้านล้านเหรียญ คุณและเราคงไม่ต้องมาเสียเวลามาถกเถียงกันว่ามันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า หรือ Metaverse จะประสบความสำเร็จหรือไม่ ไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม แต่เรารู้ว่าจะมีผู้คนมากมายพยายามทำให้มันประสบความสำเร็จ และจะมีเงินจำนวนมากเกิดขึ้นในธุรกิจต่างๆ และจะมีจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มากกว่าที่เราจะจินตนาการได้ ดังนั้นเมื่อรู้อย่างนี้แล้วคุณอาจจะพูดว่าไม่ละฉันต้องขอคิดดูก่อน หรือแม้แต่พูดว่ามันไม่เหมาะสำหรับฉัน เพราะฉันไม่เชื่อในอนาคตของเทคโนโลยี หรือคุณอาจจะบอกว่าใช่ นี่แหละคือสิ่งที่ฉันจะลองเสี่ยงดู และร่วมเป็นส่วนหนึ่งไปกับมัน ทางเลือกเป็นของคุณแล้ว หากคุณต้องการเห็นตัวอย่างของจริงจากโปรเจกต์นี้ และพิสูจน์ว่ามันใช้งานได้จริงและโปร่งใส ให้ดูวิดีโอ สิบ นาทีตัวถัดไป เราจะให้คุณได้พบกับ DApp ของจริง เพียงคลิกที่ปุ่ม Show Me Proof ทางด้านขวาเพื่อเข้าถึงไม่มีข้อผูกมัดใดๆ คุณได้ผ่านส่วนแรกและได้มาที่นี่เพื่อดูกันต่อ ยอดเยี่ยม ตอนนี้คุณได้ลงชื่อเข้าใช้ Metfi DApp แล้ว แล้วอย่างที่คุณเห็นบนจอ ที่นี่มีภาพรวมของธุรกิจเราทั้งหมด ไม่ว่าคุณจะต้องการเป็นผู้ร่วมสนับสนุนแบบ Passive หรือ Active นี่คือสิ่งที่คุณจะเห็นเมื่อคุณเข้าสู่ระบบ ก่อนอื่น ที่นี่คือที่ที่คุณสามารถดู เอ็น เอฟ ที ปัจจุบันของคุณได้ อย่างที่คุณเห็นมีวงกลมอยู่รอบๆตรงนี้ ซึ่งหมายความว่าขณะนี้ผมกำลังถือ เอ็น เอฟ ที หมายเลขสิบ ผมไม่ได้เริ่มต้นด้วยหมายเลขสิบ ผมเริ่มต้นด้วยหมายเลขหก และผมจะแสดงให้คุณเห็นถึงประวัติการสั่งซื้อของผมในอีกสักครู่ คุณสามารถเลือกที่จะเริ่มด้วย เอ็น เอฟ ที ใดก็ได้ที่คุณชอบ แต่โปรดทราบว่าคุณไม่สามารถเริ่มด้วยปลาโลมาตัวนี้ หรือ เอ็น เอฟ ที หมายเลขห้า โดยไม่มี เอ็น เอฟ ที ก่อนหน้ามาก่อน เมื่อคุณเริ่มต้นเป็นผู้ร่วมสนับสนุนแบบ Passive คุณจะไม่เห็นตัวเลขเหล่านี้ ผมเห็นพวกมันได้เพราะมันเป็นจำนวน เอ็น เอฟ ที ต่างๆ ที่ขายในโปรแกรม Influencer ของผม และมันถูกซื้อโดยผู้อื่นแล้ว ผมเป็น Influencer จึงทำให้คุณสามารถเห็นตัวเลขเหล่านี้ได้ หากคุณเลือกที่จะเป็นเพียงผู้มีส่วนร่วมแต่อยู่เฉยๆ คุณก็จะไม่เห็นตัวเลขมากมายแบบตรงนี้ อย่างไรก็ตาม คุณจะยังคงได้รับผลประโยชน์ทั้งหมด เพียงแค่เป็นผู้สนับสนุนโปรโตคอลและถือ เอ็น เอฟ ที ของคุณเอาไว้ ก็จะได้รับผลประโยชน์มากมาย ให้ผมแสดงให้คุณเห็นที่นี่ ก่อนอื่นคุณจะเห็นที่ด้านบนนี้ ผมมีภาพรวมของ เอ็น เอฟ ที ปัจจุบันที่ผมถืออยู่ ที่นี่คุณสามารถดูมูลค่าโดยประมาณของ เอ็น เอฟ ที ของผมได้ เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวในระยะเวลาสั้นๆ มูลค่านั้นคำนวณจากโบนัสอินฟลูเอนเซอร์ของผมในช่วง สามสิบ วันที่ผ่านมา คูณด้วย สิบสอง เดือน บวกกับมูลค่าของ เอ็น เอฟ ที และโทเค็น Metfi ที่ผม staking ไว้อยู่ ผมสามารถดู เอ พี วาย ปัจจุบันของผมได้ที่นี่ และยังดูจำนวนโทเค็นที่ผมถือ และ เอ็น เอฟ ที ที่ผม staking ไว้อยู่ในขณะนี้ และผมดูรายได้ของผมได้อีกด้วย อย่างไรก็ตามตรงนี้อาจจะไม่ค่อยจำเป็นสำหรับคุณ หากคุณต้องการเป็นเพียงผู้สนับสนุนแบบ Passive คุณจะได้รู้จากด้านล่างนี้ว่ามูลค่าของโทเค็น เอ็ม เอฟ ไอ ของผมจะเป็นเท่าไหร่ใน หนึ่ง ปีนับจากนี้หากเทียบราคาในปัจจุบัน แต่ตัวผมเองเชื่อว่าราคาจะเพิ่มขึ้นมากกว่าจะลดลง เพราะขณะนี้มีเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนที่ถือ เอ็น เอฟ ที กับ Metfi คุณลองจินตนาการดูว่า หากเมื่อมีสมาชิกชุมชนเป็นแสนคน ซึ่งก็อาจจะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้ แล้วราคาก็คงน่าจะสูงขึ้นเนื่องจากความต้องการโทเค็นและ Utility ของ เอ็น เอฟ ที นี้ ที่ด้านล่างนี้คุณจะเห็นภาพรวมของกลุ่ม Telegram Twitter และ Discord คุณสามารถดู White Paper ได้ที่นี่ ที่นี่คุณสามารถดูภายใต้เมนูการ Staking ได้ว่า ถ้าหากผมต้องการซื้อโทเค็น Metfi เพิ่มเติมและรับ เอ พี วาย หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ จากโทเค็นของผม ผมสามารถตัดสินใจและซื้อได้โดยตรงจากโปรโตคอลภายใน DApp หรือผมสามารถ stake โทเค็นที่ซื้อมาจากกระดานแลกเปลี่ยนและถือไว้ในกระเป๋าเงินของผมได้ที่นี่ ตรงนี้ผมสามารถเห็นยอดเงินคงเหลือของผม ยอดปัจจุบันคือ ห้าสิบหกจุดแปดห้า เอ็ม เอฟ ไอ Token และรางวัลต่อไปคือ ศูนย์จุดหนึ่งแปด เอ็ม เอฟ ไอ Token ผมได้รับ เอ พี วาย พันเปอร์เซ็นต์ ทบต้นวันละสองครั้ง อย่างที่คุณเห็นตรงนี้ รางวัลรอบต่อไปของผมคือในอีก สิบ ชั่วโมงข้างหน้า คุณสามารถดู Treasury Fund ได้ที่นี่ ที่นี่คุณสามารถเห็นมูลค่ารวมที่ถูกล็อกไว้ได้ ตรงนี้เป็นส่วนคำถามที่พบบ่อย มีทุกอย่างตั้งแต่ Staking เรื่องทั่วไป เรื่องด้านเทคนิค และมีส่วนคำถามที่พบบ่อยสำหรับผู้ที่ต้องการได้รับผลประโยชน์จาก Affiliate Program อยู่ในส่วนนี้อีกด้วย สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากคือ ผมมีภาพรวมประวัติการซื้อและประวัติการขายทั้งหมด เมื่อผมต้องการหาอะไรบางอย่าง มันจะรวบรวมข้อมูลบนเชนจากบล็อกเชนมาให้ ซึ่งคุณจะเห็นเป็นวงสีแดงๆวงอยู่รอบๆ มันเป็นแบบเรียลไทม์และใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาทีในการดึงข้อมูล คุณสามารถเห็นได้ว่าผมเริ่มเข้ามาร่วมในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ซึ่งผมได้รับ AirDrop กุ้งหรือ เอ็น เอฟ ที หมายเลขหนึ่ง จากนั้นผมตัดสินใจลงทุน หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ในโปรโตคอล Metfi ในวันต่อมา เพราะมันดูดีจริงๆ ผมได้ลงทุนในโครงการต่างๆกว่าร้อยโครงการในช่วง เจ็ด ปีที่ผ่านมา และผมได้เรียนรู้ว่าหากคุณต้องการประสบความสำเร็จ และต้องการสร้างรายได้มหาศาลจริงๆ ให้เริ่มลงทุนเพียงเล็กน้อยก่อน และทำความเข้าใจเพิ่มในภายหลัง ดังนั้นวันนี้ลงทุนสักหน่อยก่อน ไม่สำคัญหรอกว่าจะเป็น หนึ่งร้อย ดอลลาร์ หนึ่งพัน ดอลลาร์ หรือ หนึ่งหมื่น อย่างที่ผมทำ ลองลงทุนดูและเรียนรู้ต่อในภายหลัง คุณจะเห็นได้ว่าในวันที่สอง ผมตัดสินใจอัปเกรด เอ็น เอฟ ที เป็นฉลาม ทำไมถึงเป็นฉลาม เพราะผมชอบเลข หกร้อย ผมชอบ เอ พี วาย หกร้อย และผมยังซื้อโทเค็น Metfi ที่มีมูลค่า สามพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์อีกด้วย สี่ วันต่อมาหลังจากที่ผมได้ศึกษามาบ้างแล้ว ผมอัปเกรด เอ็น เอฟ ที เป็นหมายเลข เจ็ด จากนั้นหมายเลข แปด และหลังจากอ่าน White Paper มา สอง ครั้งแล้วผมรู้สึกประทับใจมาก จึงตัดสินใจอัปเกรดเป็น เอ็น เอฟ ที หมายเลข สิบ อย่างที่คุณเห็นผมใช้เงิน หนึ่งแสนสองพัน เหรียญเพื่อซื้อ เอ็น เอฟ ที บวกกับโทเค็น MFI อีก สามพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ แค่โทเค็นเพียงอย่างเดียวตอนนี้ราคาเพิ่มขึ้นมา สี่สิบ เท่า เลยทำให้นี่เป็นการลงทุนที่ดีมากสำหรับผม ด้านล่างนี้คุณมีโบนัสที่แตกต่างกันหลายแบบ หากคุณเป็นส่วนหนึ่งของ Affiliate Program การเป็น Affiliate ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ แต่การฝึกอบรมนี้ไม่ได้พูดถึง Affiliate Program ลึกมากนัก แม้ว่ารายได้จะดีมากก็ตาม ซึ่งคุณสามารถดูได้ที่นี่เพื่อเป็นตัวอย่าง นี่คือรายได้ Affiliate ของผมในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมา หากคุณสนใจที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ Affiliate Program คุณสามารถกลับไปสอบถามบุคคลที่แชร์งานนำเสนอนี้กับคุณ คุณยังสามารถดูส่วนนี้ซึ่งครอบคลุมในส่วนของการลงคะแนน ซึ่งคุณจะเห็นภาพรวมของการโหวตต่างๆ ที่ดำเนินการจนมาถึงตอนนี้ในโปรโตคอล Metfi สิ่งที่ผมชอบคือพวกเขาใช้สิ่งที่เรียกว่า snapshot dot org สำหรับการลงคะแนนทั้งหมด โปรโตคอลที่ใหญ่ที่สุดทั้งหมด เช่น Uniswap SushiSwap Polygon หรือแม้แต่ Bancor หรือโปรโตคอลขนาดใหญ่เช่น Compound หรือ Aave ล้วนใช้ snapshot dot org และการที่ Metfi ใช้แพลตฟอร์มเดียวกันนี้ทำให้ผมรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นอย่างแน่นอน เพราะรู้ว่าการลงคะแนนไม่สามารถเปลี่ยนแปลงหรือบิดเบือนได้ ซึ่งช่วยขจัดความกังวลของผมไปได้ คุณสามารถดูได้ว่าคุณมีสิทธิพิเศษอะไรบ้างแก่คุณในฐานะผู้ถือ เอ็น เอฟ ที คุณสามารถดูสิทธิพิเศษล่าสุดที่มีให้กับผู้ถือ เอ็น เอฟ ที ผ่านการลงทุนที่ทำในโปรเจกต์ Big Time Big Time มีผู้ก่อตั้งกลุ่มเดียวกับ Decentraland ซึ่งปัจจุบันมีมูลค่ากว่าพันล้านดอลลาร์ ดังนั้นผู้ก่อตั้งกลุ่มเดียวกันจึงตัดสินใจทำโปรเจกต์ Big Time ซึ่งเป็นโปรเจกต์เกมบนเว็บ สาม และ Metfi ก็ตัดสินใจร่วมลงทุนในโครงการดังกล่าว ดังนั้นผู้ถือ Metfi เอ็น เอฟ ที ทุกคนจะสามารถดูสิทธิพิเศษที่จะเกิดขึ้นจากโครงการต่างๆ ที่ Metfi เลือกลงทุนได้จากภายในส่วนนี้ หากคุณต้องการค้นหาสมาชิกชุมชนเพื่อดูว่าสิ่งที่พวกเขาพูดเกี่ยวกับรายได้นั้นเป็นความจริงหรือไม่ คุณสามารถตรวจสอบบนบล็อกเชนได้ โดยเพียงป้อนแค่ชื่อผู้ใช้ที่นี่ ค้นหามันและมันจะดึงข้อมูล ข้อมูลจากบล็อกเชนในรูปแบบที่อ่านได้ทั้งหมดมาให้คุณ คุณจะต้องชอบเรื่องความโปร่งใสของที่นี่แน่นอน ภายใต้แถบบัญชีของคุณ คุณจะสามารถดูมูลค่า Treasury ได้ ซึ่งณตอนนี้อยู่ที่ ห้าจุดสี่ ล้านดอลลาร์ แน่นอนว่าตัวเลขนี้จะเติบโตขึ้น เพราะคุณได้เห็นแล้วว่าตอนนี้มีสมาชิกชุมชนเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนเท่านั้นที่มี เอ็น เอฟ ที และมีเพียง สามหมื่น เอ็น เอฟ ที ที่ขายได้จนถึงตอนนี้ ลองนึกภาพ หนึ่ง ปีต่อจากนี้ที่มีสมาชิกชุมชนเป็นแสนคนขึ้นไป ซึ่งในความคิดของผมมันคงจะเกิดขึ้นได้ในไม่ช้านี้แน่นอน และคุณจะเห็นว่าราคาโทเค็นจะสูงขึ้นมาก ขณะเดียวกันคุณก็จะเห็นว่ามูลค่า Treasury เพิ่มขึ้นอย่างมากเช่นกัน ที่นี่ผมมีรายละเอียดของ เอ็น เอฟ ที ของผมเอง สัญญาทั้งหมดและอื่นๆ ผมยังสามารถเลือกที่จะเลิก staking ได้หากต้องการ มีช่วงยกเลิก staking อยู่ เจ็ด วันที่ผมต้องรอให้ครบก่อนจะได้รับการปลดล็อก ถ้าผมอยากจะยกเลิกก็เพียงคลิก proceed ในการทำเช่นนี้หมายถึงผมยอมที่จะเผา เอ็น เอฟ ที ของผมและสูญเสียประโยชน์ทั้งหมดไป หลังจาก เจ็ด วันผมจะสามารถกลับมารับโทเค็น เอ็ม เอฟ ไอ ของผมคืนได้ มีภาษีการ unstaking สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะถูกส่งตรงไปยัง Treasury ทำให้ Treasury แข็งแกร่งขึ้น อย่างไรก็ตาม ดังที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ โดยการ unstaking ผมต้องเข้าใจก่อนว่าผมจะสูญเสียผลประโยชน์ทั้งหมดไป ผมเป็น Affiliate แบบ Active ดังนั้นหากผม unstake ไปก็จะสูญเสียค่า Commission สำหรับ Affiliate ในอนาคต และสูญเสียผลประโยชน์แบบ Passive ทั้งหมดไปด้วย เนื่องจากผมเป็นผู้ถือ เอ็น เอฟ ที กับ Metfi เห็นได้ชัดว่าผมไม่ต้องการทำอย่างนั้น เพราะว่าผมเชื่อจริงๆว่าโปรเจกต์นี้จะกลายเป็นส่วนหนึ่งในโปรโตคอล DeFi ชั้นนำได้ ด้วยเหตุนี้ผมจึงอยากชวนคุณเข้าร่วมการสัมมนาทางเว็บที่กำลังจะเกิดขึ้น ผมอยากจะแนะนำให้คุณมาเข้าร่วมกับเรา อาจมีคนเข้าร่วมการสัมมนาผ่านเว็บประมาณ สองร้อย คน เนื่องจากการสัมมนานี้ได้รับความนิยมอย่างมาก ดังนั้นเมื่อคุณเห็นปุ่มสีแดงเหนือวิดีโอนี้ สำรองที่นั่งสัมมนาทางเว็บดูสิ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณจะเข้าร่วมกับเราในอีกวันหรือ สอง วันถัดไป หรืออาจจะในอีก สองถึงสาม ชั่วโมงข้างหน้า หากคุณรีบและรอไม่ไหว คุณสามารถเข้าไปดูสัมมนารอบสุดท้ายที่เราได้จัดขึ้นเมื่อวานนี้ ในการเข้าร่วมสัมมนานี้ คุณอาจจะได้รับคำตอบของคำถามที่เรายังไม่ได้ตอบไป การสัมมนาผ่านเว็บใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงสิบหก นาที และผมเชื่อว่าคุณจะต้องสนุกไปกับมันแน่ๆ ขอบคุณที่รับชมจนจบ ผมหวังว่าจะได้พบกับคุณในการสัมมนาผ่านเว็บครั้งต่อไปครับ